สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ พบกับผมนิรันดร์คนพัน X นะครับ วันนี้สายเนื้อคนพัน X เรามาศึกษาเรียนรู้ว่าการขยายเนื้อพระด้วยกล้องพัน X มันทำให้เราเห็นอะไร การเปลี่ยนแปลงคือธรรมชาติ ธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลง ความเก่าสามารถที่จะปลอมแปลงได้หรือไม่ นี่คือคำตอบ คำตอบสำหรับสายเนื้อคนพัน X เราต้องใช้กล้องขยายกำลังสูงเพื่อใช้ในการพิจารณา คุณเห็นไหมว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนผิวพระสมเด็จนี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนหรือช่วงระยะเวลาแค่เดือนสองเดือนเท่านั้น แต่ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงความแห้งของเม็ดปูนนะครับและการเกิดแคลไซต์ที่ครอบคลุมเคลือบนะครับ ขนาดนี้ มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ความเก่าทำได้หรือไม่ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ หลายๆคนฟัง คนขายพระ บอกว่าพระแท้ต้องขายได้ พระแท้ เก็บดี แต่ถ้าคุณไม่ขยายดูคุณจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงกายภาพนี้เลย พระเก็บดี หรือพระเก่า อันไหนล่ะ คือ คำตอบที่เป็น รูปธรรมสามารถจับต้องได้คุณเห็นแคลไซต์ที่ปรากฏนี้ไหมมันใช้ระยะเวลาขนาดไหนในการสร้างในการเสริมนะครับ ใช่ไหมครับนี่แหละคือ ความเก่า อายุ ธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบน หินแดงเนี่ยหรือว่าที่เรียกว่าไอ้ ซุ้มกอเนี่ยใช่ไหมคุณเห็นไหมว่ามันเกิดผลึกเคลือบขึ้นมาคุมขึ้นมาใช่ไหม แล้วการเปลี่ยนแปลงของเม็ดปูนที่กลายเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้เขาใช้ระยะเวลาเอาละครับ เราจะมา ขยายด้วยกล้อง พัน เอ็กซ์ และก็ทำการอัดคลิปเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับนี่ครับนี่คือพระสมเด็จองค์ที่เรียกว่า องค์ไข่นกปลอดนะครับองค์อย่างนี้เนี่ย เราดูแล้ว คือคนที่มีของจริงเนี่ยดูแล้วเขาก็จะรู้ใช่ไหมว่าลักษณะของพระเนี่ยเป็นพระที่ผ่านการลงรักมาก่อนนะและมีการล้างลักพอล้างลักแล้วมันก็จะเกิด ไอ้ไอ้คราบขาวๆอย่างนี้ขึ้นมา ซึ่งคราบขาวๆเนี่ยเราจะเรียกว่าคราบฝ้าราลักนะครับที่ออกมาแล้วมันจะเพิ่มเสน่ห์ให้กับพระสมเด็จของท่านได้ด้วย นะครับ แล้วทีนี้ ไอ้ตรงช่องเนี่ยเห็นไหมหลุมนี่แหละคือหลุมที่ผมขยายเนื้อให้เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ว่า เม็ด สุมกอที่เขาเกิดผลึกเนี่ย เกิดขึ้นได้อย่างไรนี่คุณเห็นไหมว่า เนื่องจากพระองค์นี้เนี่ย คุณสมบัติของเขาเขาเราจะเรียกว่าพระเนื้ออั้นลัก เพราะว่ามีการลงรักปิดทองมาก่อน และมีการล้างลักดังนั้น กายภาพการเปลี่ยนแปลงของเม็ดปูนที่เกิดขึ้นเนี่ย จึงดูเหมือนจะจะ แปลกๆใช่ไหมแปลกๆอย่างไรแปลกๆคือว่าเขาไม่ขาวเป็นไข่ต้มไปเลยทีเดียวหรือว่าเป็นนมข้นไปเลยทีเดียว แต่ว่า เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ มีความชุ่มชื้นนะเนื่องจากว่ามันมีการเก็บเก็บกับความชื้นเอาไว้ในพื้นผิวใช่ไหมครับ แต่เราค่อยๆพิจารณาการเรียนรู้เนี่ยค่อยๆพิจารณาดูการเปลี่ยนแปลงฮะเราจะเห็นว่า กายภาพของพระที่มีลักษณะของ โดนความชื้นนะโดนความชื้นแล้วค่อยๆแห้งเห็นไหมคือองค์นี้เนี่ยดีตรงที่ว่าเราสามารถจะค่อยๆเรียนรู้กายภาพของพระคุณใช้กล้อง พันเอ็กซ์ ขยายเนี่ยต้องขยายให้ทั่วด้านหน้าด้านหลังเลยพิจารณาดูหาเนื้อขาวให้เจอ แล้วก็ส่องขยายตรงเนื้อเดิมๆของเขานี่ครับนี่คือจุดที่เรียกว่า เม็ด ซุ้มกอเห็นไหมครับแล้วคุณเห็นไหมว่า หลุมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันจะเกิดจากการปริแยกโดยธรรมชาติของเขาการยุบแยกของเขาเห็นไหมมันจะไม่มีความคมอืม นะและคุณเห็นไหมว่าการเกิดแคลไซต์อะลาโกไนท์ที่ปรากฏขึ้นเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของ ซี เอ ซี โอ สาม นะครับ ก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นไง คือ เพราะว่าถ้าเราได้ศึกษาและได้ขยายเนื้อดูเนี่ยคุณก็จะได้คำตอบหลังจากที่คุณขยายผ่านหนึ่งร้อยองค์ไปแล้วเนี่ยคุณจะเข้าใจเลยว่า พระเก่า มันปลอมไม่ได้ และทำไม เซียนพระถึงได้หวาดกลัวการใช้กล้อง พันเอ็กซ์ เพราะว่าถ้าคุณใช้กล้อง พันเอ็กซ์ แล้วเขาเขาไม่สามารถที่จะแต่งนิทานนิยายอะไรมาหลอกคุณได้ เพราะคุณสามารถจะ คิดวิเคราะห์ แล้วก็ตอบคำถามให้ตัวคุณเองได้ เริ่มจาก เอาพระใหม่ๆเนี่ยนะสมเด็จวัดระฆัง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีนะหนึ่งร้อยสิบแปด ปีแหละมาขยายเนื้อแล้วก็วางเทียบเทียบเทียบกันไป แล้วคำตอบมันก็จะออกมาว่าการเปลี่ยนแปลงตามอายุของเขาเนี่ยเขาจะค่อยๆเกิดความแห้ง นะเพราะว่าน้ำที่อยู่ในองค์พระเนี่ยค่อยๆระเหยไป พอเขาระเหยไปมันก็จะเกิดการยุบย่นย่อแยกใช่ไหมครับ ศึกษาแบบไหนสะสมแบบนั้น มากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นเพื่อนกันนะครับ สวัสดีครับ สนใจสั่งกล้อง พันเอ็กซ์ คุณภาพสูงจากผู้เชี่ยวชาญติดต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่